สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องรูปเรขาคณิตค่ะ สอนโดยนางสาว Orathai Jaiprot หรือคุณครูเฟิร์นนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้เป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราต้องไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เราก็จะมาต่อกันจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ในเรื่องของแบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆนะคะ ในชั่วโมงที่2นี้นะคะ เราจะมาเรียน ในเรื่องอะไร เราจะมาฝึกการทำในเรื่องของแบบรูปที่เราได้เรียนมานะคะอาจได้แก่อะไร เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันนะคะ แบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับรูปร่างนะคะ จำได้ไหมเอ่ยเป็นสร้อยลูกปัดนะคะ ที่มีรูปร่างแตกต่างกัน2แบบนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นลักษณะของ สามเหลี่ยมและก็ทรงกระบอกนะคะ โดย การร้อยลูกปัดแบบนี้นะคะ มีลักษณะที่เป็นแบบรูปซ้ำนั่นเองนะคะ เป็นชุดที่ซ้ำกันนั่นก็คือสามเหลี่ยมทรงกระบอกนั่นเองนะคะ ต่อมาก็ต้องเป็นสามเหลี่ยมทรงกระบอกนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับ ขนาดนั่นเองนะคะ จากภาพก็จะเห็นกระถางที่มีขนาดแตกต่างกัน2ขนาดนะคะ ได้แก่ขนาดเล็กและขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ การวาง เรียงกระถางแบบนี้นะคะ มีลักษณะเป็นแบบรูปซ้ำ เรารู้ได้อย่างไรจากการสังเกตนะคะ ว่าทำไมถึงเป็นแบบรูปซ้ำก็เพราะว่า กระถางนะคะมีลักษณะที่วางซ้ำกันได้แก่ กระถางใบเล็ก กระถางใบใหญ่ แล้วก็กลับมาเป็นกระถางใบเล็ก ต่อมาก็เป็นกระถางใบใหญ่ ใบเล็ก ใบใหญ่ ใบเล็ก ใบใหญ่นั่นเองนะคะ แบบนี้เราเรียกว่า เป็นแบบรูปซ้ำนะคะ หรือชุดที่ซ้ำกันนั่นเอง ต่อมานะคะ เป็นแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับอะไรเอ่ย สีนั่นเองนะคะ โดยจะเห็นว่าธงนะคะมีลักษณะสีที่แตกต่างกัน2สีได้แก่สีอะไรคะ ชมพูกับ เขียวนั่นเองนะคะ ซึ่งการวางเรียงต่อกันแบบนี้เป็นชุดซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ มีลักษณะเป็นแบบรูปซ้ำได้แก่สีชมพูและสีเขียวนั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะมาฝึก การ วางแบบรูปซ้ำนะคะโดยเดี๋ยวครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังให้นักเรียนนะคะ เขียนเครื่องหมายถูกหน้าแบบรูปซ้ำที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมกับวงกลมที่เขากำหนดมาให้เห็นไหมคะ เป็นชุดที่ซ้ำในแบบรูป ข้อไหนนั่นเองข้อแรกนะคะใช่ไหมเอ่ย ที่เขากำหนดมาให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะกับวงกลมสี่เหลี่ยมวงกลมต่อไปก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยมวงกลมใช่ไหมคะภาพนี้ใช่ไหมคะ ลองสังเกตสิคะ สี่เหลี่ยมวงกลมสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมวงกลมสามเหลี่ยมใช่ไหมเอ่ยเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนใช่ไหมคะเพราะว่าที่เขาให้มามีเพียง2รูปนั่นเองได้แก่สี่เหลี่ยมและก็วงกลมซึ่งทำไมเอ่ยไม่มีสามเหลี่ยมนะคะแสดงว่าไม่ใช่นั่นเอง ลองดูอีกข้อหนึ่งค่ะว่าจะใช่หรือเปล่า สี่เหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมวงกลม ใช่ไหมคะ ใช่แล้วใช่ไหมคะ โดยมีแบบรูปที่เหมือนกับตัวอย่างที่เขากำหนดมาให้เลยดังนั้นคำตอบในข้อนี้ เป็นข้อ1หรือข้อ2คะ ข้อที่2นั่นเองต่อมานะคะเขากำหนดให้เป็นเสื้อตัวใหญ่และก็เสื้อตัวเล็กนั่นเองนะคะ ใช่ไหมคะข้อแรก ลองสังเกตทีละข้อนะคะโดยครูจะไม่บอกแล้วนะสังเกตเองนะคะ ข้อแรกเหมือนกับ แบบรูปที่เขาให้มาหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นข้อ2คะ นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนเอ่ย ที่มีแบบรูปที่ซ้ำกับตัวอย่าง เห็นตัวอย่างไหมคะที่เขาให้มาเป็นตัวใหญ่กับตัวเล็กนักเรียนคิดว่าข้อไหนเอ่ย ถ้าได้คำตอบแล้วมาดูเฉลยกันนะคะเฉลยนั่นก็คือข้อที่1นั่นเอง นะคะ ต่อมานะคะเป็นตัว A และตัว N นั่นเองนะคะ A ใหญ่และก็ N ใหญ่ ภาพไหนกันคะที่มีลักษณะเป็น A ใหญ่ N ใหญ่ A ใหญ่ N ใหญ่เหมือนกับ ตัวอย่างที่เขาให้มากำหนดมาให้เรานั่นเองนะคะข้อที่1หรือว่าข้อที่2เอ่ย นักเรียนลองสังเกตสิคะว่าแบบรูปในข้อที่1หรือแบบรูปในข้อที่2ที่มีลักษณะการซ้ำกันเป็นชุดๆไปเรื่อยๆเหมือนกับตัวอย่างนะคะก็คือ A ใหญ่แล้วก็ N ใหญ่ต่อมาก็ต้องเป็น A ใหญ่ N ใหญ่ A ใหญ่ N ใหญ่ซ้ำกันไปเรื่อยๆแบบนี้เป็นข้อที่1หรือข้อที่2คำตอบก็คือข้อที่2นั่นเองอ๋อขออภัยค่ะคำตอบก็คือข้อที่1นั่นเองสังเกตนะคะ เป็นตัว A ใหญ่เหมือนกันไหมคะ เหมือนกัน A ใหญ่ N ใหญ่ แล้วก็มา A ใหญ่ N ใหญ่ A ใหญ่ N ใหญ่ A ใหญ่ N ใหญ่นั่นเองนะคะ ต่อมาเป็น ในเรื่องของขนาดกันบ้างนะคะสังเกตเห็นว่าที่เขากำหนดมาให้เป็นรูปสามเหลี่ยมขนาดใหญ่และก็รูปสามเหลี่ยม ขนาดเล็กนั่นเอง ข้อที่1ใช่หรือเปล่าคะ เหมือนกับที่เขากำหนดให้เราไหม สามเหลี่ยม ใหญ่และก็สามเหลี่ยมเล็ก ถ้าไม่ใช่ลองดูในข้อที่2นะคะว่าใช่หรือเปล่า นักเรียนน่าจะมีคำตอบกันแล้วใช่ไหมคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่2นั่นเองซึ่งมีการวางเรียงรูปสามเหลี่ยมใหญ่แล้วก็สามเหลี่ยมเล็กเหมือนกับที่เขากำหนดมาให้นั่นเองนะคะใหญ่เล็กใหญ่เล็กใหญ่ เล็กนั่นเอง ต่อมานะคะเป็นรูป สี่เหลี่ยมนั่นเองสี่เหลี่ยมสีเหลืองแล้วก็สี่เหลี่ยมสีเขียวนั่นเองนะคะเป็นแบบรูปซ้ำในลักษณะของสีนั่นเอง เหลืองเขียวต่อมาก็ต้องเป็นเหลืองเขียวเหลืองเขียวไปเรื่อยๆใช่ไหมคะในข้อที่1ใช่หรือเปล่าเอ่ย เหลืองเขียวเขียวเหลืองเขียวเขียวเรียงแบบนี้หรือเปล่า จากที่ครูกำหนดไม่ใช่ใช่ไหมคะดังนั้นในข้อที่2ใช่หรือเปล่าเอ่ยเหลืองเขียวเหลืองเขียวเหลืองเขียวดังนั้นเรารู้คำตอบได้เลยใช่ไหมคะว่า นั่นก็คือข้อที่2นั่นเองที่มีลักษณะการวางเรียงเหมือนกับโจทย์ที่เขาให้มา ต่อมานะคะเขียนวงล้อมรอบชุดที่ซ้ำในแบบรูปต่อไปนี้นะคะ จากภาพนะคะนักเรียนคิดว่าตรงบริเวณไหนคะที่ เป็นแบบรูปที่ซ้ำกันสังเกตทีละรูปนะคะเป็นอมยิ้มอันใหญ่ อมยิ้มอันใหญ่แล้วก็เป็นอมยิ้มอันเล็กต่อมาก็เป็นอันใหญ่อันใหญ่อันเล็กอันใหญ่อันใหญ่อันเล็กอันใหญ่อันใหญ่แล้วก็อันเล็ก เห็นแล้วใช่ไหมคะตรงนี้นี่เอง แบบรูปซ้ำได้แก่ อมยิ้มอันใหญ่อมยิ้มอันใหญ่และก็อมยิ้มอันเล็ก ต่อมาก็เช่นเดียวกันนะคะ สังเกตเห็นไหมคะว่ามันมีลักษณะชุดที่เหมือนกันเห็นไหมคะ ต่อมานะคะเป็น แก้วน้ำกันบ้างนะคะสังเกตสิคะว่าตรงไหนเอ่ยที่ซ้ำกันบ้าง แก้วสีน้ำตาลสีฟ้าต่อมาก็เป็นน้ำตาลฟ้าน้ำตาลฟ้าและก็น้ำตาลฟ้าเห็นไหมคะ ว่าแก้วมีลักษณะที่วางเรียงเหมือนกัน ทุก คู่เลยเห็นไหมคะว่าเป็น แก้วสีน้ำตาลและก็แก้วสีฟ้าน้ำตาลฟ้าน้ำตาลฟ้าเห็นไหมเอ่ย ต่อเลยนะคะ เป็นภาพของอะไรเอ่ย รถ นั่นเองนะคะรถสีแดง สีแดง สีฟ้า แดง2เห็นไหมคะ1 2 และก็สีฟ้า1แดง2นะคะ1 2และก็ สีฟ้า1 2แล้วก็สีฟ้า1 2แล้วก็สีฟ้า แบบนี้นี่เองนะคะ สรุปนะคะแบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆนะคะเป็นการเรียงรูปเรขาคณิตหรือรูปอื่นๆเป็นชุดที่ซ้ำกันไปเรื่อยๆโดยชุดที่ซ้ำในแบบรูปอาจเกี่ยวกับอะไรได้บ้างรูปร่างขนาดสีที่เราได้เรียนมานั่นเองนะคะสำหรับในเรื่องของแบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆนะคะในชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันต่อนะคะแล้วอย่าลืมถ่ายรูปภาพขนาดดูคลิปให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับการเรียนการสอนในชั่วโมงนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนอื่นเลยนะคะให้นักเรียนเปิดไปในแบบฝึกหัดหน้าที่ 32 นั่นเองนะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดในเรื่องของแบบรูปกันนั่นเองเริ่มจากข้อที่ 7 เลยนะคะต่อจากหน้าเมื่อกี้เลยนะคะเขียนเครื่องหมายถูกหน้าแบบรูปซ้ำที่มี นี่เลยนะคะสัญลักษณ์แบบนี้สีเหลืองแล้วก็สัญลักษณ์แบบนี้สีเขียวเป็นชุดที่ซ้ำกันในแบบรูปนั่นเองนะคะนักเรียนคิดว่า ในข้อที่ 1 หรือว่าข้อที่ 2 กันคะที่มีแบบรูปซ้ำดังเช่นที่เขากำหนดมาให้ก็คือเหลือง 1 เขียว 1 นั่นเอง ถ้านักเรียนคิดว่าข้อไหนใช่นะคะให้ไปเขียนเครื่องหมายถูก ลงไป ในช่องใดช่องหนึ่งเลยนะคะช่องสีเหลืองที่อยู่หน้าข้อความนี้เลยข้อ 8 นะคะ เช่นเดียวกันค่ะให้นักเรียนหาแบบรูปซ้ำที่ เหมือนกับที่เขากำหนดมาให้นะคือโบสีเหลือง2 อันแล้วก็โบสีฟ้า 1 อันนั่นเองนะคะเป็นชุดที่ซ้ำกันในแบบรูปนั่นเองมีข้อ 1 และข้อ 2 นะคะนักเรียนลองดูว่าสัมพันธ์หรือคล้ายกับ อันนี้หรือไม่นั่นเองนะคะต่อมาในข้อที่ 9 นะคะ วงล้อมรอบชุดที่ซ้ำกันในแบบรูปนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาทำ ข้อแรกไปพร้อมๆกันนะคะแล้วข้อที่เหลือให้นักเรียนลองฝึกทำกันดูนะคะ เริ่มจากข้อนี้เลยนะคะ สังเกตเห็นไหมคะว่า กระถางแรกเป็นดอกไม้สีแดงต่อมาก็เป็นสีฟ้าทั้งสองกระถางเลยนะคะมีสีแดง1สีฟ้า2นั่นเองนะคะต่อไปก็เป็นสีแดง1สีฟ้า2แดง1ฟ้า2เห็นความสัมพันธ์แล้วใช่ไหมคะว่าตรงไหนกันคะที่มันซ้ำกัน
นี่ไงคะ อยู่ตรงนี้นี่เองเห็นไหมคะว่ากระถางดอกไม้สีแดง 1 และก็ กระถางดอกไม้สีฟ้า 2 ต่อมาก็เป็นกระถางดอกไม้สีแดง 1 และก็กระถางดอกไม้สีฟ้า 2และนี่ก็เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ กระถางดอกไม้สีแดง 1 และก็กระถางดอกไม้สีแดง 2 เราก็ วงมันไปเลยค่ะ เพียงเท่านี้เองนะคะสำหรับในข้อที่เหลือนะคะ ให้นักเรียนลองฝึกทำดูนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในหน้านี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้เองค่ะ สวัสดีค่ะ